สุดปิติเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเสด็จเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บถึงจังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังแหล่งสมาคมนายทหารกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้าทรงบรรจุถุงยังชีพพระราชทานร่วมกับพระสหายข้าราชบริพารกำลังพลจากพลมสองหน่วยม้าประจำพระองค์และมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลไทยเพื่อมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและทหารแนวหน้าตลอดจนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกทรงบรรจุถุงพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ถุงพระราชทานทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการราชการในสนามในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและมอบแก่แม่ทัพเพื่อเชิญไปมอบให้กับกำลังพลที่ประจำการตามแนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจที่ได้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติขณะเดียวกันเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนพระองค์เผยภาพความปลื้มปิติเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเสด็จไปทรงมอบสิ่งของพระราชทานและเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนายกเชื่อทหารไทยต้องยึดเนิน สามห้าศูนย์ ได้บอกกัมพูชาถ้ามีสติต้องเข้าสู่การเจรจานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังเข้าสู่วันที่สิบและกำลังพลเสียชีวิตเพิ่มอีกสองนายยังนำร่างออกมาไม่ได้ว่าตนได้รับรายงานแล้วและยืนยันว่าเราทำงานอย่างเต็มที่ทุกความสามารถส่วนสาเหตุการเสียชีวิตต้องให้กองทัพเป็นผู้ชี้แจงส่วนในขณะนี้การตอบโต้ของกัมพูชาลดน้อยลงนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรากำลังมีการปะทะเกิดขึ้นและเป็นหลักยุทธการของกองทัพจึงขอไม่ลงรายละเอียดซึ่งตนหวังว่าตลอดเวลาให้สถานการณ์จบลงโดยเร็วและเกิดผลดีที่สุดนอกจากนี้นายกยังเชื่อว่าทหารไทยจะสามารถยึดเนิน สามห้าศูนย์ บริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ได้และหากกัมพูชาใช้สติก็ควรที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจานาวิกโยธินยันคุมชายแดนจังหวัดตราดได้เรียบร้อยแล้วภายหลังจากที่กำลังฝ่ายกัมพูชาสิ้นสภาพนาวาเอกธรรมนูญวรรณาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเปิดเผยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราดภายใต้ยุทธการปราบปรปักษ์ว่าขณะนี้ทหารฝ่ายไทยได้ลิดรอนกำลังฝ่ายกัมพูชาจนสิ้นสภาพแล้วไม่มีการตอบโต้ใดๆมายังฝ่ายไทยหลังจากที่กองทัพเรือกองทัพอากาศปฏิบัติการทางทหารอย่างหนักตลอด แปด วัน ปัจจุบันทหารไทยเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์และบังคับวิถีการรบได้แบบเบ็ดเสร็จทุกอย่างเป็นไปตามแผนพร้อมให้ความมั่นใจกับประชาชนไม่นานทุกคนจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้ขออย่ากังวล